อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็ ห่างเหินกันไปหลายวัน ช่วงนี้ก็ติดงานติดธุระอยู่ ไม่มีเวลาได้มาลงคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกัน มาคลิปนี้เราจะมาสรุปไอชุด 2 ตัวล่างให้กับเพื่อนๆสมาชิก เอา ไว้พิจารณากันเลยนะครับ เพราะว่า ชุด 3 ตัวอะไรของเราก็ยังไม่ได้จับเลยก็ เราก็ให้แต่ชุดพวก แบบปักหลักไป แล้วก็ ชุดที่เราเน้นไปก็ตามนี้เดี๋ยวยังไงก็มารอดูชุดสรุปของเราอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน คลิปนี้เราจะมาดูไอ้ชุดสรุปล่างกัน ว่าจะเป็นชุดไหนนั้น ก่อนที่จะไปดูแนวทางเราก็มาฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะเข้าหรือ หลุดก็ได้ ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าสูตรของเราจะต้องเดินต่อ ยังไงก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เราก็เป็นแค่สื่อในการนำเสนอแนวทางความน่าที่จะเป็นเท่านั้น มาดูชุดสรุปล่างของเราก่อนที่จะไปดูชุดสรุปล่างเราก็มาดูไอชุดเด่นล่างทั้ง2สูตรของเราเพื่อที่จะมาตัดมาคัดมาเน้นสำหรับชุดนี้ของเรา ว่าจะเป็นตัวไหนนั้น มันก็เป็นสูตรง่ายๆนะสำหรับชุดแนวทางของเราก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็ชุดแรกนั้น ก็เริ่มเข้าตั้งแต่ไอ้งวดที่ออกไอ้ 730209นะก็คือ ชุดไอ้สูตรชุดแรกของเรานั้นก็ได้อยู่ที่ 3 4 5 0แล้วก็ งวดต่อไป 0 1 2อันนี้ก็ 5 6 7อันนี้ก็ 4 5 6อันนี้ก็ 1 2 3อันนี้ก็ 5 6 7แล้วก็อันนี้ก็ 6 7 8อันนี้ก็ 6 7 8อันนี้ก็ 1 2 3มาดูกัน ก็คือชุดแรกนั้นก็คือได้3 4 5ก็คือ หลักหมื่น มาเดินแต้ม ออกมันมาที่ออกอยู่ที่2 3ตัวที่เข้าก็คือเลข3อันนี้ 0 1 2 ก็เอานี่ไปเดินแต้มเลยนะ ก็มาเข้ามาออกอยู่ที่ 51 ตัวที่เข้าก็คือ เลข 1 อันนี้ 5 6 7 ออกที่ 50 ตัวที่เข้าก็คือเลข 5 อันนี้ 4 5 6 ก็มาออกอยู่ที่ 54 มา 2 ตัว ก็คือ 4 5 อันนี้ 1 2 3 มาที่ 3 และ 2 อันนี้ก็เข้าที่ 2 ตัว อันนี้ 5 6 7 มาอยู่ที่เลข 6 ออกที่ 36 ก็มาที่เลข 6 นะ แล้วก็ วันนี้ 6 6 7 8 มาที่เลข 8 เพราะว่ามันออกอยู่ที่ 85 อันนี้ก็ตัวเดิมก็คือเลข 6 ก็ 6 7 8 ก็มาอยู่ที่อันนี้งวดนี้มาอยู่ที่เลข 6 ก็ถือว่า เข้างวดนี้ตำแหน่งก็คือหลักหมื่น หลักหมื่นของเราก็คือเลข 1 1 ของเราก็มาเดินแต้มไปอยู่ที่ 1 2 3 ถ้าเกิดว่าได้ 1 2 3 แบบนี้แล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าได้ 1 2 3 แบบนี้แล้ว ชุดปักหลักของเรานั้น ชุดเด่นตัวแรกของเราชุดนี้ ก็มาติดอยู่ที่ 1 และ 2 ส่วนเลข 3 ของเรานั้น มันติดดับไปแล้วก็ ค่าออกก็จะเป็นอยู่ที่ 1 และ 2 ซึ่งจะมาตรงกับชุดหลัก 10 ของเราก็คือชุดนี้ก็คือ 1 และ 2 ดังนั้นแล้วชุด 1 และ 2 ก็ขึ้นมาเป็นตัวเด่นขึ้นมา ทันทีสำหรับชุดนี้ หลัก 10 ของเราก็คือชุดนี้ มาดูสูตรต่อ สูตรต่อไปของเรากันก็ง่ายๆเหมือนเดิม ก็ จะได้ตามนี้นะก็คือ ได้ 0 1 2 0 1 2 4 5 6 4 5 6 แล้วก็ 0 1 2 แล้วก็ 4 5 6 แล้วก็ 8 9 0 แล้วก็ 2 3 4 เนาะ 2 3 4 แล้วก็ 6 7 8 แล้วก็ 4 5 6 แล้วก็ 6 7 8 นะ 8 8 8 6 7 8 มาดูกัน ก็คือสูตรที่ 2 นั้น ก็ตามนี้นะก็คือ เราใช้หลัก10 2ครั้ง0บวก0ได้0มาได้อยู่ที่0 1 2ตัวที่เข้าก็คือเลข2ก็ มาจับคู่กันก็จะมีอยู่ชุด3 2อยู่ซึ่งมันจะได้อยู่9คู่ชุดแต่ว่า บางทีก็มาตัวชนก็มาดูกันว่าจะเป็นแบบไหน ก็คืออันนี้7 7 7 7 14ก็4 5 6ก็มาออกอยู่ที่51ก็ตัวที่เข้าก็คือ เลข5อันนี้0บวก0ได้0ก็เท่ากับ0 1 2มาออกอยู่ที่50ตัวที่เข้าก็คือ50แล้วก็งวดนี้ 7 7 14ก็4 5 6มาอยู่ที่54ก็มาสุด2ตัวอีกชุดนี้ มางวดนี้รู้สึกว่าจะหลุดไปเพราะว่า9 9 18ก็ได้เท่ากับ890มาออกอยู่ที่3และ2แต่ไอ ก็ถือว่าไอหลุดไปงวดนี้สำหรับชุดนี้เพราะว่า มันก็ธรรมดานะครับเพราะว่าสูตรของเรามันก็เป็นสูตรเก่า ของเราเอามาเปรียบเทียบเพื่อจะหาตัวเด่น ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างก็เป็นธรรมดาของทุกๆสูตรจะเข้าเสมอไปก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะเพื่อนๆก็คืองวดนี้หลังจากที่เขาหลุดไปก็มางวดนี้6 6 12ก็2 3 4มาอยู่ที่เลข3ก็มาเข้า พอเขาหลุดก็คือข้อดีเขาคือเขาหลุดแล้ว เขาจะไม่หลุดซ้ำ ก็มาอยู่ที่ เลข3ก็มาเข้าอยู่ที่เลข3อยู่นะแล้วก็งวดต่อไปของเราก็คือชุดนี้8 8 16ก็6 7 8 6 7 8นั้นก็มาชนกันทั้ง2สูตรก็ถือว่า6 7 8ก็ถือว่าเป็นเลขเด่นไปตัวที่มาก็คือมาชนอยู่ที่เลข8แต่ถ้าเกิดว่าชนกันแบบนี้ก็รู้สึกว่าจะตัดสินใจค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะเพราะว่ามันชนถึง3ตัว มาดูมาต่อไปก็คือ4 5 6 4 5 6นั้นก็ มาถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงตัวชนแต่ว่าเรามาจับคู่ไม่เข้าอยู่แล้วแหละเพราะมันออกมาอยู่ที่06ถ้าเกิดเราจับคู่ไปก็ไม่น่าจะถูกหรอกเพราะว่า เราไม่มีเลข0แต่เขาจะมาตัวชน ก็พิจารณาดูว่า ส่วนมากงวด2งวดนี้เขาจะมาตัวชนกัน เพราะว่าเขาชนกันไง ถ้าเกิดเขาไม่ชนกันแบบนี้เราก็โอเค รู้สึกว่าจะค่อนข้างที่จะ มั่นใจหน่อยเหมือนกับงวดพวกนี้ไม่ชนกันก็จับคู่เข้า อย่างเงี้ย มันก็โอเค มางวดนี้ ก็ 8 8 เป็น 16 ก็ 6 7 8 ดังนั้นแล้ว เลข 6 ของเรานั้นก็รู้สึกว่าจะอ่อนๆอยู่นะอ่ะ งั้นแล้วก็จะเหลืออยู่ 7 และก็ 8 7 และก็ 8 7 ก็ 8 นั้น ก็มาติดอยู่ที่เลขเด่นของเราอยู่นะ 7 8 ใส่สีให้เขาไปหน่อย เพราะว่าเลข 6 เราก็ ติดดับอ่อนๆของเราอยู่ ก็ถือว่าอ่อนไป ส่วน 7 8 นั้นก็ยัง มาติดอยู่ที่หลักหน่วยของเราอยู่นะ 7 8 ของเราเนี่ย <coughs> ก็จะเห็นตัวเด่นขึ้นมาทันที ก็จะเป็นอยู่แค่ <coughs> 1 7 1 7 1 8 2 7 2 8 ก็คือ 4 คู่ชุดนี้นะ เป็นตัวเด่น ตัวนี้ <coughs> โทษที ที่สำคัญนะไอชุด 17 18 27 28 นั้น มาเข้าแต้มของเราด้วยเห็นไหมแต้มเหลือดับของเรานี่คือแต้มเหลือดับของเรา ก็จะมีอยู่ตามนี้สำหรับชุดของเรา ชุด ไอชุดสรุปของเราเดี๋ยวเราจะเขียนเป็นชุดสรุปให้ก็คือ ชุดสรุป ล่าง เราจะให้เด่นไปที่ เหลือ2ตัวนะก็คือ7และ8ก็คือ เด่นไปที่7แล้วก็8ตัวเด่นของเรานั้นจะมีอยู่4ตัวนะเพื่อนๆก็คือแบบตรงหลักด้วยนะแบบปักหลักก็คือหลัก10แล้วก็หลักหน่วยของเราก็คือ1 7 1 8 2 7 2 8ถ้าเกิดเราได้เด่นแค่ตัวเดียวมันก็คงจะดีนะเพื่อนเราจะได้เน้นอย่างที่ว่า7เด่น7เว้ยงวดนี้เด่น7 7มานี่ก็มีแค่1 7แล้วก็2 7เท่านั้นเองแต่ไอชุดนี้ <coughs> แต่ชุดนี้ผมอยากจะให้ไอ เพื่อนๆกันไว้ให้หน่อยเพราะว่าสถิติก็คือสถิตินะหลังจากที่เขาเคยออกเลขเบิ้ลมา เห็นไหม ออกเลขเบิ้ลมาเนี่ย ก็คือเลขเบิ้ล ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆสมาชิกกันเลขพี่น้องไว้สัก3ชุด เลขพี่น้องถ้าเกิดว่าเลขล่างนะถ้าเกิดว่าเขาน่าจะมา เลขพี่น้องจะมีอยู่แค่3คู่ชุดนะก็คือชุดแรกที่ผมจะให้ กันไว้แต่ว่าชุดนี้จะเป็นชุดเด่นนะผมจะเขียนไว้ให้ เผื่อเพื่อนๆจะแคปหน้าจอเอาไว้ ก็คือชุดนี้นะ ผมจะให้เป็นชุดเด่น ชุดเด่นสำหรับแถวนี้นะ เพื่อนสำหรับแถวนี้ จะเป็นชุดเด่นของเรา ส่วนชุดกันผมอยากให้เพื่อนๆกันไว้เลย แค่3คู่ชุดเอง ผมอยากจะให้กันไว้อยู่ที่ตัวนี้แหละ ตัวเด่นของเราเนี่ยก็คือชุดเนี้ยก็คือ7 8ยังไงยังไง7 8ชุดนี้เขาก็ยังมาเข้าอยู่ที่แต้มเหลือดับของเราอยู่นะก็คือแต้ม5ก็ประมาทไม่ได้ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็คือพอมา7 8แล้ว มันจะมา8 9 8 9ก็มาอยู่ที่แต้ม7นะ ที่สำคัญผมรู้สึกว่าเลขพี่น้องหลังจากที่เขาออกเลขเบิ้ลมาเลขพี่น้อง น่าจะมาเลขล่างนะเพื่อน เพราะว่างวดก่อนนี้ งวดที่ออก00เห็นไหม งวดที่ออก00เลขล่างเข้ามาที่50 50นี่จะเป็นเลขตัวแทนนะแล้วก็มางวดต่อไป มาออกอยู่ที่77เห็นไหม77มันมา54 54ชุดเนี้ย เป็นเลขพี่น้อง ดังนั้นแล้วอีกชุดหนึ่งที่ผมจะให้ก็คือจะเป็น45นะ จะเป็นอยู่ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเขียนให้3ชุดเนี้ย จะเป็นตัวรองไปก็แล้วกัน ตัวรอง ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบยังไงก็เอาไปพิจารณาดูสำหรับชุดนี้ของเราดังนั้นชุดสรุปของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะชุดสรุปของเรา เดี๋ยวชุดบนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นชุดไหนนั้นเดี๋ยวผมเขียนขอแต้ม ให้ดูชัดๆขึ้นมาอีกนิดนึงก่อน ตัวเด่นของเรา ผมยัง รู้สึกว่า7และ8เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเด่น เท่าๆกันเลยนะขาดไม่ได้นะสำหรับชุดเนี้ย7และ8ชุดนี้แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าชุดนี้ของเรายังเดินต่อก็คงจะไม่น่าพลาดสำหรับชุด4ชุดนี้น่าจะมีมาให้เห็นน่าจะติดแน่นอนแล้วก็ที่ตัวระวังระวังกันกันไว้หน่อยก็ลองไว้ไม่ต้องไปหนักมากเอาแค่พอ ไม่เดือดร้อนพอก็คือชุดนี้ก็แค่3คู่ชุดเป็นเลขพี่น้องผมให้กันไว้อยู่แค่3คู่ชุดนะแต่ชุดเด่นของเราก็ยังคงจะเป็นชุดนี้แหละ4คู่ชุดนี้เอายังไงยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูสำหรับชุดล่างเราก็สรุปไปเป็นที่เรียบร้อยยังไงยังไงก็เลือกหาเลือกดูลอตเตอรี่เอาไว้สักใบ2ใบเอาไว้ลุ้นพอได้ลุ้นพอนะเพื่อนๆอ่ะส่วนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูไอ้ชุด บนของเรากันต่อว่าจะเป็นชุดไหนนั้น เดี๋ยวเราจะมา พิจารณาแล้วก็จะมาคัดมาเน้นให้เหมือนกับ คลิปนี้อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นชุดไหน อีกทีหนึ่งแล้วก็มาคุยกัน ไอชุด 2 ตัวบนของเราอ่ะส่วนชุดล่างเราก็แคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะ ขอลากันก่อนเดี๋ยวเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะ มาลงชุดบนให้นะเพื่อนๆเพราะมันก็เหลืออีกหลายวันอยู่หรอกก็ใจเย็นเอาไว้ อ่ะส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ